ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลาย ใคร นา ใคร หนอ รักเราเท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาปานกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
แม่เลยล่ะเดินไม่ได้อยู่เนี่ย
โอ้ยตอนนี้แข็งแรงแล้ว เห็นแต่ไม่เห็นแต่อาจารย์อ้วนถ่ายรูปไปให้ดู
ไม่ได้เลย ตอนนี้ท่านอยู่วัดไหน
สกลนคร
อยู่อาจารย์เฉลิมพลนะ
เนี่ยจะไปหลวงพ่อบันแหลมยังไม่มีปัญญาเลย
อืม
ขยับ
ยังไม่มีปัญญาไปเลยหลวงพ่อบันแหลมหลวงพ่อฉันนะ
ไม่ใช่กำลังจะ
เดี๋ยวนี้วางก่อน
เอายกถวายหมดนี่แหละ
เอามาไม่เอาขึ้นมา
เดี๋ยวคนนี้ยังไม่ได้ถวายเลย
พี่ยก
แน่
เข้ามานี่ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ
ถือก่อน
พระ
กิน
พระ
สูตรกินสูตรกินหนังอะไรยังเอ้า
พระมาเก้ารูปแล้วนะได้ได้
สูตรกินหนังได้ปะ
สุทินนัง เออ
ลองลอง อิมานิมายังพันเต
คุณแม่ว่าดังๆ
ไปไม่ได้แล้วลืมหมดแล้ว
ว่าว่าตามเจ้าบ้านน่ะ
นี่ อิมานิ อิมานิ
กองว่าด้วยกองว่าด้วยจะได้ยินเสียง
ดังๆดิ
มันไม่มีเสียง
เออ
อะไรงั้นเอาตอนนี้แหละเอานี้แหละเอาใหม่
เอาเสียงนี่แหละเอากัน
อิมานิ
สวดมนต์
แล้วจับไปสวดมนต์ร้อยพระบาทเลยเนี่ย
ทินัง วะตเมธานัง พัสุทานัง ปริสุทธัง อาสวะ ขยวะหัง นิพพานัง เมโหตุ อ่า
ยกเลยโอ้โหแข็งแรงเนี่ย
ยก นิมนต์ส่งต่อเลยครับ
ใส่กรอกด้วย ใส่กล่องด้วย
ถวายที่ใส่กรอกอ่ะ
ถวายใส่กรอกด้วย
กดด้วย
<laughs>
ไหวหมดแหละมีอะไร
เออ
เอาไม่กินเลยแม่ กินไหม
ที่ฉัน
ไม่หิว
มีเลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา
หมดเวลา
ถวายแล้ว
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาไว้ให้โยมแม่กิน
สองตังสองตังสองตัง สองตังเงินน่ะสีแดงอ่ะ
มันหมดถังเลยอ่ะ
อืม ของพี่ติ๋มห้าร้อย
เริ่มไป
ไม่ได้ให้มา
เอา
โยมแม่เด็กทีนี้ ลูกชายให้ของขวัญปีใหม่
ใช่
พี่ติ๋มห้าร้อย
หมดจะทำอะไรไม่ได้ให้มา
อ้าว
ฉันโตมาจากน้ำใจ
เอา
รักของแม่
ใส่อะไรเนี่ย ระหว่างสองไอ้เนี่ยจะเอาไหน
คือความยิ่งใหญ่ สู่ของทน ยามฉันเจ็บแม่เจ็บกว่าฉัน
ตองเปล่าเนี่ย
เลือกเอาดิเอา
บันแม่ทุก
น้อย
เอา
น้อยใจบอกว่าชอบตัวเปล่า
ก่อนจะนอนแม่สอน
เท่าไหร่น่ะ แบงค์พันเปล่า
ให้บาทเดียว
โอ้ย <laughs> รู้ด้วย
เลข
รู้ด้วยอ่ะ
เลขท้ายอะไรเลขท้ายอะไรเลขท้ายอะไร
หลอกไม่ได้หลอกไม่ได้แล้วกันเนี่ย
โอ้ตาดีนะเนี่ย
เอาอันนี้มางั้นน่ะ
เอาอันนี้ไปเอานี้ไปอันนี้ให้ห้าบาท
ไป
น้ำใจให้คนทุกคน
เท่าไหร่
อะไรนั่นน่ะ
แม่ห่วง
เท่าไหร่
นี่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เจ้าไอ้นี่หรือเจ้าไอ้นี่อ่ะ
เอาหมด
ไม่ให้ก็ไม่เอา
เออ
งอเลยนะไม่งอ
ไม่งอด้วย
ไม่อดตายด้วย
นี่เป็นไงล่ะ
แล้ววันนี้ที่ให้แล้วก็เอาไว้ให้ลูกชาย แล้วแม่
ไม่ให้ใครทั้งนั้นเอาไว้ซื้อกิน
ยังฟังไม่จบเลย เนี่ยที่ให้ไว้นี่นะ แล้วเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยวันเนี้ย
นะ
เดี๋ยวจะวันที่สิบสิบสิบเก้ามาส่ง
ฉันจะไปหลวงพ่อบ้านแหลม ฉันไปหาหลวงพ่อฉัน
ไม่หลวงพ่อโหนเขาจะทอดพระป่า
ไปหลวงพ่อโนให้ไปบ้านหลวงพ่อโนก่อน
เมื่อไหร่จ้ะ
สิบเก้าเนี้ย
สิบสิบเจ็ดเขาทอด พระป่า
ไปไหน
อืม
เหรอ
ไปได้ไหมเล่า
ไปหลวงพ่อโนได้ไหม
เดี๋ยวน้องเล็กไปรับกันนะ ก็ตามันยังไม่ได้นั่น
แต่ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ใบร้อยใบห้าร้อยเนี่ย
บวชอีกคนหนึ่งบวชครั้งสุดท้าย
ให้ให้ชัดใช่ไหม
นะ
อ้าวงั้นนะ ตักลูกชายเขา มาให้แล้วก็พี่ติ๋ม
ฝากมาห้าร้อย
พี่ติ๋มบรรลัยอลีธรรมอ่ะ เขามาให้แม่ห้าร้อยพระอ้วนมาให้ห้าร้อย
ตอนไปกฐินน่ะ
บันไลแล้ว
เออนั่นแหละพี่อ้อยอ่ะ
ใช่
น้องอ้อยอ่ะแหละ เขายังคิดถึงอยู่นะ
ไปไหนไม่ได้แล้วตอน
เอารับ
ความดื้อดึง
เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
พระคุณแม่มากเกินขนา
โอ้โหนับแล้ว
ลูกขอ
อ่า
เท่าไหร่
ด้วยความซาบซึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆนับค่อยๆนับ โอ้
รักของแม่
ต้องเรียงใบก่อน
ติดตรึงเป็นคนดีที่
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยแม่เฉลย
ในดวงแด ลูกจะท
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ปานใดลูกจะไม่
หนึ่งพันแบงค์พันใบหนึ่ง
จะเป็นคน
แบงค์ห้าร้อยใบหนึ่งพันห้าแบงค์ร้อยอีกพันหนึ่ง
ตลอด
ไอ้แบงค์ร้อยอีกห้าร้อยใช่ไหม
อืม
แบงค์พันนี่มี
มีพันเดียว
มีเหรอ
มี
เอาเหรอ
ถ้าถ้าถ้ามีต้องอยู่ข้างใน
ทีนี้เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> กี่กี่ตัว
พันหนึ่ง
อ๋อ
เออโอเค
จะได้
แล้วนี่เท่าไหร่อ่ะ
สายตาดี
เนี่ย จะได้จะได้
ห้าร้อย
อ่า
อันนี้เท่าไหร่
ทีนี้ห้าร้อยห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ห้าใบ
รวมเป็น เออสองพัน
อืมไม่ใช่สามนะ
มามา ยืมก่อนนะเติม
นะ
ค่าน้ำมัน
น้ำมัน
เออ
เอาตอนนี้ให้พร้อมพระแล้วพระให้ตังค์แล้วอ่ะ
ปีใหม่แล้วอะ
อ้าวอวยพรให้พระลูกพระหลานมาเยี่ยมนะเนี่ยไม่
ร้อยพระบาทให้ฟังหน่อยร้อยพระบาทพระอยากฟังร้อยพระบาทจะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่พระจะมาให้พรนะแม่ต้องให้พรพระ
ไฟร้อยพระบาทได้เหรอ
เออ
ใช่
เออนั่นเลย
พระท่านอยากฟังท่าน
เอาพนมมือ
ดังนะพระไม่ได้ยิน
ข้าพเจ้าขอบังคมพระพุทธบาทบรมสักผู้เรื่องเราสิบนิ้วสะพางดังถูกเทียนทองในยันเนตรทั้งสองต่างประทีปเทียนถวายผมเท้าเก้าเกตต่างดอกประทุมเนตรบัวทองพันละลายวาจาเพาะพ้องต่างพ้องสินถวายดวงใจข้าหมายต่างรถทุกคนท่า
จูปิด เสียงข้างนอกดัง
พระบาททศพลทั้งคู่ได้โจนปรากฏรจนาถวายลายลักษณ์มีวงกลมจากงามนักทั้งสองกำแก้วกงทองทั้งสองคู่กัน งามเลิศเฉิดฉันพระท่านนานามีทั้งฉัตรแก้วพระขันเลิศแล้วถาดทองพระนารายณ์ มีนางชูแหวนอ่อนแอนเอราวัณสัตบัวบันต่อต่อยสังวามีปราสาทพัชนีโบกหักบาทแก้วเลือกน้อง ดวงแก้วมณีรัศมีขาวผ่องกองเงินกองทองกองแก้วแววไวมีจักรพรรดิกา เสมาเตียงไกถือธงสวัยดูงามมันยงมีช่อชะตามาสิบหกชั้นฟ้าพระอินทร์จำนงแสงสาวชาสวรรค์เทวันล้อมองค์เข้าเฝ้าเป็นธงยังแท่นทิพิมานมีพรหมโสรสสิบหกชั้นปรากฏย่อมแก้วแกนกันรถบุกทุกชั้นเบิกบานสิงคานทัพพรหมชมยานทุกชั้นพรหมมา
ไปแล้วครับไปทำงานครับ อยู่ ทีพีไอ ห้วยบงนะครับ
มีพระอาทิตย์ พระจันทร์เรืองฤทธิ์ชักยศไทยคาเวียนนอกราศีรัศมีรุ่งฟ้าดวงดาวดาราสว่าง สวรรค์มีทวีปใหญ่ทั้งสี่ทวีปน้อยนั้นมีนับได้สี่พันมีจักรวรรดิเทียมหันเขามีเป็นผู้ขันหลักโลกโลกา แก้วเมษามีสีพันดอก ยารัตตา มีสุขวงศาสายถึงแกงไทยสีเขาไกรลาด เงินยวงเบียรดาขาวผ่องพระไทยมีวิมานพระอินทร์สวนพระนารายณ์เกรียงไกรเทวาสวัยเข้าไหววันทามีป่าหิมพานต์ต้นพฤกษาสามตะการลจนามีลูกแก่อ่อนแฟนซ้อนบุพาพุทธิราชสุราอยู่ป่าชิมเพ มีทั้งไก่แก้วกระเวกเสียงแก้วกระเรียนเนิดแล้วกินนาลากินนาลี ลอยกองมาราตาการยามดีสัตวาโนรีแขกเต้าเขาคันมีพญานกหิตวิจิตแดงฉานทองทองผายพันอยู่ทองพันลายสิงโตย่างเยื่องเสือเลี้ยวเรียงลายราชสีพันภายนางโคคาไข่ให้ลูกกินนมคลองแกงงาชมขาวผ่องประไพ
ฝูงนกน้อยบินทั่วนภากว้าง เย็นหยาดน้ำค้างพรางไพร สดใส ข้าวต้องลมอ่อนเอ็นไหว ชื่นใจ หอมเกสรจากวนา รักของแม่ให้ความ
ความพลโน
ติโร วันนะโทปฏิปานะโทสุขาสดาตาเมธาวิสุขังโสอาจิคา
ติอายุตาสวะ
ลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท กายุยาสวาโหติยาทยาปปัจจติ ติ
ได้มาน้ำตา
เอาอรหังสัมมา
คำสอนของแม่ จดจำไว้เป็นอาจิน
สาธุ
อดทนทำมาหากินเลี้ยงชีวิตให้สุขสรา
สวากขาโต สุปฏิปันโน สาธุสาธุสาธุ
คือห่วงทะเลกว้างไกลไพศาล
ตัว
เออเมื่อกี้เนี่ย
บอกให้ไปใช้นะบอกอนุญาตให้พระไปใช้
บอกให้มาใช้นะอนุญาตให้พาไปใช้นะ
ใช้ ถ้าถ้าใช้ต้องใช้อายะหรือช่วยเหลือคนอื่นถ้าใช้ตัวเองใช้อายุ
อายุคนอื่นใช้อายะ
จะช่วยเหลือคนอื่น
อนุญาตให้พระไปใช้ไหมเนี่ยพระที่มาเนี่ย
ฮะ
อนุญาตให้พระไปใช้ไหมคาถาเนี่ย
ได้เขาให้มาจากเบื้องบนนู่น
โอ้ โอ้สา
สาธุสาธุสาธุ
เบื้องบนเหรอ
เขาให้มาจากเบื้องบนที่เที่ยวน้ำมันแล้วก็
อืมอืม
ใช้ใช้ไอเนี้ยใช้ใช้สรรพคุณมันคืออะไรอ่ะ
นะ
สรรพคุณน่ะ
ก็ช่วยเหลือตัวเอง
ท่องท่องทำน้ำมนต์ได้ไหม
ได้ก็เที่ยวน้ำมันนะเขาจะใช้คาถาเนี่ย
เปิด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 
อ๋อ
โอ้ยเอาน้ำมันให้พระไปสิ
อาจลืมได้ เมื่อชีวิตใหม่ ได้มาน้ำตาหลั่งริน คำสอนของแม่ จดจำไว้เป็นอาจิน อดทนทำมาหากินเลี้ยงชีวิตให้สุขสราญ รัก ของแม่ที่ยิ่งใหญ่ คือห่วงทะเลกว้างไกลไพศาล คือประทีปในดวงมัน บุญคุณท่านสถิตชั่วฟ้าดินสลาย